รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษของข้าพเจ้า นางสาวณัฐดรุณี นันทบุตร ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวังสะพุง2บ้านบุ่งสไลสังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ข้าพเจ้า นางสาวณัฐดรุณี นันทบุตร เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2520 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต คบ วิชาเอกฟิสิกส์ จากสถาบันราชภัฏเลย ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สสม การบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2556 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนเทศบาลวังสะพุง2บ้านบุ่งสะไหล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวังสะพุง2บ้านบุ่งสะไหล สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวังสะพุง จังหวัดเลย รวมอายุราชการ 9 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รายวิชาพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 และรายวิชาเพิ่มเติม ฟิสิกส์ โลกดาราศาสตร์และอวกาศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ สอนกิจกรรมชุมนุมสวนสมุนไพร โดยมีชั่วโมงการสอน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ นายทะเบียนของโรงเรียน หัวหน้างานทะเบียนวัดผล หัวหน้างานระบบสารสนเทศทางการศึกษาของโรงเรียน งานพัฒนาหลักสูตร ครูผู้รับผิดชอบ โครงการงานทะเบียนวัดและประเมินผล ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันพุธ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อยู่เวรกลางวัน วันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น ในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน อย่างสม่ำเสมอ 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลัก ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิด ด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง รวมทั้งส่งเสริม กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน การร่วมใช้สิทธิ์ในการคัดเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึก ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ ปลูกพืชสมุนไพร รดน้ำต้นไม้ การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ เป็นต้น 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ใช้หรือให้ข้อมูล ข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การสร้างนวัตกรรม เอกสารประกอบการเรียน ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชา ฟิสิกส์เพิ่มเติม 2 รหัสวิชา ว 30202 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน 5 เล่ม มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ เป็นกรรมการในการตัดสินกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ และกรรมการตัดสินกิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้าง ปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ อย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า สร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลของการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ด้วยการเป็นกรรมการในการตัดสิน การแข่งขันกิจกรรมต่างๆ การประชุม อบรม ศึกษาดูงาน ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่ได้รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ข้าพเจ้า นางสาวณัฐดรุณีนันทบุตร ได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลครูดีปลอดอบายมุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2559 รางวัลบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น จากสมาคมครูผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดเลย เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2560 รางวัลครูผู้ที่มีความเสียสละและอุทิศเวลาให้กับทางราชการ จากเทศบาลเมืองวังสะพุง ร่วมกับโรงเรียนเทศบาลวังสะพุง 2 บ้านบุ่งสไล ประจำปีงบประมาณ 2561 รางวัลครูดีศรีวังภูผา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 19 เลย หนองบัวลำพู เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2562 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนจนได้รับรางวัลต่างๆ มีดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 68 ประจำปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 27 ประจำปีพุทธศักราช 2562 ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สหวิทยาเขตวังภูผา เขต 19 ผลงานอันมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลวังสะพุง2บ้านบุ่งสไลได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ข้าพเจ้า นางสาวณัฐดรุณี นันทบุตร ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ